สวัสดีครับวันนี้ ช่อง Big Media 9 YouTube ครับเราก็พาเพื่อนๆพาคุณผู้ชมนะครับมาสัมผัส กับวิถีชีวิตหาอยู่หากินแบบบ้านๆเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ หน้าหน่อไม้ออกเราก็หาหน่อไม้ หน้าเห็ดออกเราก็หาเห็ดครับ ขอบคุณป่าเขา ลำเนาไพรที่ ทำให้เรา มีของป่าไว้กินมากมายครับ ตามผมมาครับ แล้วก็สภาพอากาศแบบว่าฝนตก เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกก็เป็น เห็ดมักชอบอากาศแบบนี้เหมือนกันครับ
ถ่ายกัน
บรรยากาศแบบนี้ก็ออกเหมือนกันเนาะ
แห้งดินแห้ง
เหมือนคราวนั้นแหละที่เราเจอน่ะ โอ้โห ดูสิครับ ผมเจออะไรนี่นี่ นี่ นี่ครับนี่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  เขาเรียกว่าเห็ด ระโงกเหลืองครับ
เฮ้ยเจอเห็ด
โอ้โห
เก็บแล้วนะ
เดี๋ยว เราจะถ่ายรูปกัน
นู่นกลุ่มหนึ่งอยู่นู่น เหลืออยู่ ตรงนู้นนะเหลืองๆเห็นไหมมองเป็นเหลืองต้นไม้ต้นนั้น
เรามาเก็บเห็ดกันครับ
ไม่ได้เอาถุงมือมาด้วยเลย มันแห้งเนาะมันก็เลยดอกเล็ก
นี่อีกนี่อีก เดี๋ยว นี่
ไม่อยากเอา ที่คานไปแล้วขี้เกียจล้าง ดูดอกเห็ดดิมันแห้งอะ ดินมันแห้งมันดอกเล็ก มันดอกไม่ใหญ่ถ้าฝนตกดีกว่านี้นี่ อยู่ตรงนี้
มาเจออีกแล้วครับ นี่
ดอกนั่นดอกตูมเล็กๆโอ้
นี่ นี่
โหนู่นน่ะดอกนึงอ่ะ
โอ้เยอะครับเยอะเยอะ นี่อีกครับ นี่
เวียนหัวตายเลยถ่ายแบบนั้นอะ
มันกำลังออกเนาะ
โอ้ยดอกนึง โอ้ถ้าดอกใหญ่นี่เต็มตะกร้านะนี่ ดอกนึงอยู่ตรงนี้
นี่ครับนี่ครับ นี่ โอ้สวยอ่ะ มาเจออีกแล้วครับ
ข้างในแล้วเนี่ย
สวยสวย นี่แหละครับเห็ดระโงกเหลืองครับ หาอยู่หากินแท้ๆนะพี่น้องเนาะพี่น้อง นี่ ได้อยู่
ได้อยู่นิดนึง นี่อีกตรงนึง
มาเจออีกแล้วครับนี่ นี่นี่นอน โอ้ปลาทอ ดูนี่ดูนี่ ดูนี่ครับ
ไข่สามดอกเลย
เห็ดไข่สามดอกเลย
ไม่ได้ใส่ถุงมือมาจริงๆนะเนี่ย
เยอะจริงๆครับ เห็ดชุดแรกของปีนี้ครับ
เห็ดละโงก
นี่ นี่โอ้โหดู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 
นี่คือ ไม่ปลอดภัยละ
ทางนี้ครับ โอ้โหเยอะนี่ ทางนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าได้เท่าดอกนี้เนี่ย
ขอชมขอชม นี่ครับ
ดอกใหญ่นะเนี่ย
เห็ดระโงกดอกใหญ่ครับ
นี่ดอกใหญ่สุดแล้วในรายการ
เห็ดชุดแรกของปีนี้ครับ หาอยู่หากินกับ BIGMEDAI9 บน YouTube กดติดตามกดแชร์ กดกระดิ่งให้ผมด้วยครับ
ตะกร้าอยู่ข้างหลัง ตะกร้าอยู่ข้างหลังไงแต่มันได้เหยียบตะกร้า
ดูสิครับ
นี่ดอกนึงอ่ะ เจอสวยเลยอ่ะ แต่มันบานแล้ว
นี่เจออีกแล้วครับ ไหนดูดิ
บานแล้วก็เอานะ
โทษทีนะครับ บานเราก็เอานะครับ
นู่นดอกนึงอ่ะสวยอยู่ เก็บสิ
นี่อีกครับ
เฮ้ยดอกนั้นตูมใหญ่น่ะ
นี่สวย นี่
มันก็อยู่แถวนี้เนาะ มันก็อยู่แถวๆกันนี่เนาะไปไม่ไกลนี่
นี่ครับ เห็ดระโงกครับสวยๆ ก็คงจะแตกตื่นเหมือนคราวนี้แหละ
มันก็อยู่ไม่ไกลกันนี่หว่า
สวยๆ เราหากันต่อไปครับ น่าจะเจออีกเนาะ
ไม่แน่หรอกเราเจอแล้วแถวนี้ แถวที่เราเคยมาเจอนี้ด้วยเยอะนะ
มีไหม นอกจากจะหาเห็ดแล้วนะครับ ในส่วนของป่าไม้ของเราก็ยัง อุดมไปด้วย นี่แหละครับ ต้นข้าวพรรษาครับ ต้นข้าวพรรษาก็จะเป็น ใบเหมือนกับ ต้นอะไรนะต้นข่าต้นขมิ้นครับ แต่จะออกช่อเป็นช่อขาวนวล เกสรดอกจะเป็น สีส้มหรือว่าสีเหลืองครับ สวยเรียกว่า ดอกข้าวพรรษาครับ นี่ครับผม ก็จะเป็นช่อสีขาว เกสรจะเป็นสีเหลืองหรือสีส้มครับ สวยๆ ในป่านี้เต็มไปหมดเลยครับ ต้นข้าวพรรษาครับ เราไปหาเห็ดด้วย แล้วก็ชมป่าไปด้วยนี่ก็คือวิถีชีวิต มีที่นี่ที่เดียว BIGMEDAI9 ครับ
เห็ดชุดแรกนะ
มาเจออีกแล้วครับ นี่ เห็ดระโงกครับ
นี่ดอกนึงอ่ะ
นั่นแหละ นี่เห็ดระโงก ถอนขึ้นเลยใช่ไหม นี่ครับ
โอ้ดอกเล็กเนาะ นั่นน่ะดอกหนึ่งอ่ะ เห็นไหมเหยียบ เนี่ย
นี่ครับ นี่ เห็ดเพิ่งขึ้นเนาะ
โอ้โหคาเตะ
นี่
ตายเลยดอก
เองนี่เอง
หักเลย
มันกำลังขึ้นนะ อันนั้นอ่ะ เอาจิ้มดิ
ดอกน้อยว่ะ
เนาะ
ถ้าดอกใหญ่นี่โอ้ย เต็มตะกร้าเลยนี่
ก็ช่วงเมื่อปีที่แล้วที่นี่ก็ดอกใหญ่นะเนี่ย
ใหญ่แต่มันแรงนะ
เดี๋ยวมันจะยังขึ้นอีกเนาะ
ขึ้นเห็ดชุดแรก ไหนล่ะ หาไม่เจอ
ดอกเล็กอ่ะ
ดอกเล็กว่ะ
ครับนี่ครับ เห็ดละโงก เรามาตามติดหาอยู่หากินครับ
ดอกเล็กสวย ข้างมีแต่ดอกใหญ่ๆ นี่เห็นละโงกเลยเนี่ย
ก็เมื่อปีที่แล้วที่นี่ดอกใหญ่เนาะ
ใช่
เปลี่ยนกัน เพิ่งขึ้นนะเนี่ย
เห็ดมันขึ้นชุดแรกไง เห็ดขึ้นชุดแรกกัน
เราต้องเคลียร์ครับ สรุปแล้วครับผมนี่เราหามาได้เท่านี้ครับ มันก็เป็นรวมเห็ดเหมือนกันเห็ดกอแดงเห็ดละโงก เห็ดลมนี่ เห็ดลมหรือเห็ดตะไคร้ครับ ผัด ยำ ทำซุปทำน้ำพริกก็อร่อยครับ วันนี้ BIGMEDAI9 YouTube ครับ กับภารกิจ เข้าป่าหาเห็ด ในซีรีส์นี้ก็ ประสบความสำเร็จได้ดีเป็นอย่างยิ่ง พบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตาม สวัสดีครับ